ไปเรื่อยๆครับ มา เกมนี้ก็เป็นเกมถนัดของพี่สเต็ปสปินเลยนะครับน้องๆครับโอ้โห มาดิครับนะฮะ มาดิครับ ไป มาเดี๋ยวขอเพิ่มสู้เลยไหมครับนะฮะ ขอเพิ่มสู้เลยนะครับ เอาไป500สู้เลยนะครับนะฮะ ไปดิครับกดเองนะครับ เอาสวยงามดิครับอย่างเงี้ยครับโอ้โห มา เอาเรื่องครับอย่างนี้ครับนะฮะ แม่ อ่ะไหลๆมาครับนะไหลๆมาครับนะฮะ ไหลๆมาครับ มาดิครับมาดิครับเอา แสนเลยนะฮะแสนเลยครับนะฮะแสนเลยครับนะฮะ โอ้โห เพิ่มเลยไปดิครับนะฮะแสนเอาเบ็ดสุดไปเลยครับนะฮะ เอามาอย่างนี้ครับนะ สวยงามดีครับ เอาเรื่องครับอย่างนี้ครับ มาพี่เสือติดบั๊กแล้วนะฮะอย่างนี้โอ้โหโดนละเอาเต็มหน้าครับ เอาเรื่องครับมาดิครับ รวยไม่ไหวครับโอ้500,000ครับนะฮะ โอ้ยนะฮะอย่างนี้นะครับอย่างนี้5,000อย่างนี้นะครับนะฮะ แม่ เอาไป เอา ไป เอาไป โอ้โหนะฮะ แม่ เอา ไป10 ตาครับนะฮะ ไป มาดิวะ มาดิวะ มาเอาวายอย่างนี้เอาวายอย่างนี้ครับโอ้โห วันนี้ครับ ไม่ได้พูดเล่าทำเพลงอะไรเยอะเลยครับนะฮะมาดิครับ3.5 ล้านครับนะฮะโอ้โห เอาต่อเนื่องครับเอาต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องครับอย่างนี้ฮะเอาเรื่องนะฮะติดบั๊กครับเอามาอีก2 ล้านครับ โอ้โห มาดิครับ เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะพี่เสพปั่นเก่งที่สุดในโลกนะครับเอา มาอย่างนี้ก็สวยงามดีครับนะฮะ เอาไว้เอามาอีกครับอย่างนี้สวยงามครับ โอ้โหไหลไม่ไหวครับนะฮะ ไหลไม่ไหวนะฮะมาเดี๋ยวอีก600,000ครับ โอ้โห เอาเรื่องแล้วฮะอย่างนี้ครับนะ แม่ปังไม่ไหวนะเอาไปอีก10 ตาดิฮะไหนๆวันนี้มันแตกแล้วนะ ไปดิครับ แม่ไปดิครับ จะไปรออะไรครับนะฮะมาดิครับเอาทองมา เอาเรื่องนะครับเอามา แตกไม่ยั้งฮะแตกไม่หยุดนะฮะแตกจนจอแตกนะฮะ100,000ครับ โอ้โหนะฮะ100,000นะครับเอาแตกไม่พักแตกไม่พักเลยจริงๆครับ มาเอามาซองหล่นอีกเอาโอ้โหวันนี้วันอะไรครับเนี่ย